สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนสิเนาะ ก็ ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ก็ เรือนหอใกล้เสร็จแล้ว นะครับ ก็เหลือแค่ทาสี ได้ข่าวมาว่า ได้ข่าวมาว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทาสีเหรอแจ๊ะ พรุ่งนี้ทาสีเหรอแจ๊ะ นะครับ ได้ข่าวมาว่า เร่งเรือนหอ เพื่อจะแต่งงาน ไม่สนเสียงดราม่า เหรอแจ๊ะ ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ถ้าใครเข้ามา เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทาน กดหัวใจมาสามดวงครับสิครับนะ นะครับตอนนี้ครับสิครับนะบ้านนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ครับเรือนหอก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ อ่า พยายามเร่งเรือนหอ เพื่อจะให้เสร็จก่อนปีใหม่ นะครับแล้วก็กำลังเร่งทาสี เพื่อให้เสร็จก่อนปีใหม่ ครับนี่คือสิ่งที่ดำแจ๊ะตั้งใจไว้ ในนิทานเรื่องนี้ดำแจ๊ะไม่สนใจครับนายอิฐนาพรมนะครับนางก็ประกาศแล้วนางก็รับสารภาพแล้วว่านางรักจริง นางเลือกเอง นางเลือกที่จะรัก จะรักเอง นางไม่สนคำพูดคน ทั้งๆที่มันรู้ว่าเป็นผิดศีลธรรม นะครับทั้งๆที่ รู้ ว่ามันผิดศีลธรรม นะครับ อันนี้ผมเข้าใจ แต่นางเลือกที่จะ ไม่สนใจใคร เรือนหอนี้นะครับก็เร่งกันน่าดูครับก็เอาให้เสร็จ นะเอาให้เสร็จ บ้านนะครับที่สร้างมาจากฟาร์มขอทานของคนอื่น มันภูมิใจเหรอ นะครับ เป็นผมไม่ภูมิใจนะบ้านที่ได้มาจากได้มาจากการขอทาน ของคนอื่น ผมไม่ได้ภูมิใจนะ ต้องบอกตามนี้เลย นะครับสีพร้อมทุกอย่างพร้อมพรุ่งนี้ก็เห็นว่าจะจะเร่งทาสี ครับนะ เร่งทาสี นะครับนะ ช่างศอกก็เก็บอุปกรณ์นะครับกลับบ้าน กลับบ้านแล้วนะครับนะเก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้ว นะครับก็เหลือแค่เร่งทาสี นะครับ แนะนำให้นะ แนะนำสีให้โอเคไหมเอาไหม ให้ทาสีเหย แนะนำให้เป็นสีเหยนะ เหมาะกับเองดี นะแจ๊ะ นะ แนะนำให้เป็นสีเหยก็มันเหมาะกับเองดีอ่ะ ก็แนะนำให้เป็นสีเหยแล้วกัน นะครับ เอฟ ซี ท่านก็นะครับนะนี่ก็ตอนนี้ก็นะครับนะก็ตามที่เราเห็นนะครับนะตอนนี้นางก็ไม่ขึ้นไลฟ์สดนางก็ไม่สนใจใคร ใครจะว่าเป็นชู้ใครจะว่าอะไรคนมันหน้าด้านนะครับ คนละมันหน้าด้านหน้าทน นะครับอืม คนละมันหน้าด้านหน้าทน มันก็ไม่ได้สนใจใครหรอกครับ ใครจะพูดอะไรมันก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว นี่คือสันดานของมันอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ นะ คนนะครับคนนะมันไม่มีศีลนะ คนไม่มีศีลธรรมนะครับมันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก นะครับ คนที่มัน ไม่มีศีลธรรมมันอยู่กับใครก็ไม่ได้ คนขาดศีลนะ นะครับ ไปอยู่กับใครก็ระวังกันด้วยแล้วกัน ระวังมันจะไปแย่งผัวนะ ระวังกันด้วยคนประเภทนี้นะครับนะ ไปอยู่กับใครก็ระวังกันมันจะไปแย่งผัวเอา นะครับเพื่อนๆผู้หญิงคนไหนที่เป็นเพื่อนมันเนี่ย นะครับ อีดำแจ๊ะนะให้พี่ครับนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เอฟ ซี นางเข้าไปคอมเมนต์นะครับต่างๆนานาเลย นะครับนางเข้าไปคอมเมนต์เรื่องข้าวต้มมงข้าวต้มมัดเรื่องอะไรต่างๆนานา คือผู้หญิงคนนี้ครับผมบอกให้ว่า สุดยอดมากๆครับ อืม นะครับ คือนางเข้าไปคอมเมนต์ว่านะครับนะ เรื่องข้าวต้มมัดก็มีการแซวกันอะนะครับก็คือมีการว่ามันจะอีดำเนี่ยมันจะผลิตข้าวต้มมัด นะครับช่วยช่วยซื้อข้าวต้มมัดกันด้วยจ้า มัดรวมค่ะ นะครับคือมันจะผลิตข้าวต้มมัดคือมันเยาะเย้ยอะ เยาะเย้ยใครเยาะเย้ยพี่ผมแดงเรื่องข้าวต้มมัด หนูไม่ให้ค่าคำพูดนั้นค่ะ แม่หนูให้หัวใจหนูรักคนที่หนูรักเองค่ะ <laughs> หนูโตแล้วรักเองเจ็บเองได้ค่ะ เนี่ยคือคอมเมนต์ก็คือมันก็รับสารภาพแหละว่ามันรักเองเจ็บเอง มันเลือกแล้วมันเลือกไอ้เสี่ยเป็ดแล้วก็แล้วแต่มึงแล้วหัวปอดมึงมึงจะรักใครมึงจะอะไรก็เรื่องของมึง จริงไหมครับ นะช่วยซื้อข้าวต้มมัดกันด้วยนะจ๊ะ มีคนถามว่าดำแจ๊ทำขายเหรอ นะคะ แล้วนางคอมเมนต์มาช่วยซื้อข้าวต้มมัดกันด้วยนะคะ ดูใช้สิครับดูที่ครับมันมันกระแหล่งแค่ไหน ที่มันเข้าไปคอมเมนต์แบบนี้ อืม ขอบคุณนะคะรอชมนะคะว่าจะกลิ่นแรงไหมฮ่าฮ่าฮ่า ดูนางครับ เอฟ ซี ผู้หญิงคนนี้ผม ผมยอมจริงนะ ผมยอมมากมากผมยอมเลยอะ ผมยอม ความ ดัดจริตหรือความแบบ กระแนะกระแหน่คือนางเก่ง นางเก่งเรื่องกระแนะกระแหน่คนนะอันนี้นางเก่งต้องยอมรับเลยนะ อีดำเนี่ยนะครับต้องบอกตามนี้เลยว่า นางเก่งมากๆนะครับ ก็ตามนั้นก็ดีครับนะเรือนหอมึงอะ โอ้โหอีดำแจ๊เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ช่องช่องช่างศอก ขอบคุณช่างศอก กับแม่จุดๆมากๆเด้อ โอ้โห เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์แสดงความดีใจ ใกล้ได้ขึ้นใหม่บ้านใกล้ได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วเย่เย่เย่ดีใจกับดำด้วยนะ โอ้โหนะครับนะ อีดำเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณ ช่างศอกกับแม่ด้วยนะเด้อเด้อ เป็นไงรีวิวบ้าน ภูมิใจน่าดูนะอีดอกกระพือ นะมึงภูมิใจน่าดูนะอืม มึงภูมิใจน่าดูนะ นะครับอืม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับนะ ที่ เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับนะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนะ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์ครับพี่ครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์ นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์อยู่ นะครับเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้ในไลฟ์สดนะครับ มาดูกันในไลฟ์สดได้นะครับนะ อืม ไปดูกันที่ไลฟ์สดได้ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับนะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวติดตามในไลฟ์สดนะครับนะก็ฝากติดตามไลฟ์สดด้วยนะครับนะ ไหนนะเอาเป็นว่านิทานนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับเนาะ